ผู้ร้ายเนี่ยมักจะเชื่อมั่นคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นไม่มีคนรู้แต่โดยมากมักจะทิ้งร่องรอยไว้หนีไม่พ้นครับ
คุยเรื่องไทยกับดร.ชุมพล พรประภา
ผมว่าการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญการที่องค์กรใดต่างๆเนี่ย คนที่มีอำนาจจริงๆโดยมากก็อยู่ที่เรื่องการเงินเรื่องคุมเรื่องบุคลากร และก็จัดซื้อจัดจ้างพอธุรกิจใหญ่ขึ้นไปนั้นบางทีมันมีหลายสาขาตัวเองไม่สามารถจัดซื้อจัดจ้างได้หมดเนี่ยเริ่มให้ลูกน้องทำมันก็อาจจะมีการคอร์รัปชันได้ไม่ว่าเอกชนหรือราชการ
มันจะกลายเป็นชื่อของฝ่ายจัดซื้อ ซึ่งกลายเป็นฝ่ายที่บุคคลภายนอกเนี่ยอยากจะเจอตัว คนที่เอาของมาขายก็จะมาเอาใจเป็นพิเศษ
ก็มีนะครับเท่าที่ผมเห็นบริษัทครอบครัวที่ใหญ่หน่อยนะก็พอมีเรื่องคอร์รัปชันในองค์กรเนี่ยปกติหัวหน้าต่างๆที่เป็นลูกจ้างไม่อยากเป็นผู้ร้ายคือลงไปสืบสวนสอบสวนแต่บริษัทใหญ่หน่อยเขาก็จะจ้างตำรวจที่เกษียณมาเป็นสายสืบว่ามีการคอร์รัปชันภายในหรือภายนอกอะไรเพราะไอ้เรื่องคอร์รัปชันในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยอาจจะทำให้บริษัทเสียหายได้มากทีเดียว บางแห่งถึงกับล้มละลายไป
อย่างท่านดร.ชุมพลเองในรอบกว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา 50 กว่าปีเนี่ยก็เข้าไปสนับสนุนทำงานช่วยเหลือทางสถาบันการศึกษาหลายๆแห่ง ส่วนใหญ่เป็นของรัฐ บางส่วนเป็นของเอกชน หนีไม่พ้นกับคำว่าระบบการจัดซื้อจัดจ้าง เคยเจอทางสว่าง เคยเจอปัญหาอะไรที่มันเกี่ยวข้องแล้วพอจะเป็นเคสศึกษาได้บ้างครับ
ส่วนมากก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับจะมีผิดพลาดบ้างก็เป็นการกระทำของบุคคลคนหนึ่งสองคนเงินหายไปเป็นพันกว่าล้าน ในที่สุดก็ตามมาได้อันนั้นก็เป็นการร่วมมือระหว่างผู้บริหาร กับผู้จัดการแบงก์มหาวิทยาลัยของรัฐและเอกชนเนี่ยมันคอร์รัปชันได้ทั้งนั้นนะครับเท่าที่เจอมาก็อธิการท่านก็เป็นคนดีนะแต่อาจจะแวดล้อมด้วยคนไม่ดีประจบสอพอเนี่ยคอร์รัปชันเข้าส่วนตัวแต่ว่าอธิการได้รับการเอาใจจากคนเหล่านั้นก็มองข้ามไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ไปก็ทำให้มหาวิทยาลัยเสียหายได้เยอะ กรรมการผู้ทรงวุฒิของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเป็นคนนอกวิวัฒนาการในการบริหารมหาวิทยาลัย ผมเข้าไปเมื่อ52 ปีที่แล้วนั้นก็เป็นกรรมการนิด้าก่อนแล้วก็เป็นนายกสภานิด้าตอนอายุ 32 ก็มีบางแห่งที่เริ่มต้นเขาเรียกไตรภาคีคือมีส่วนของผู้ทรงวุฒิภายนอก1 ใน 3ฝ่ายบริหาร1 ใน 3พวกตัวแทนสภาคณาจารย์1 ใน 3บริหารไปสักพักหนึ่ง ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ลงตัวมันเป็นคนในก็เกือบหมดเอ๊ะมหาวิทยาลัยนี่จริงๆมันของปวงชนทั้งหมดนะ มันมาจากภาษีราษฎรมันไม่ใช่ของอาจารย์หรือบุคลากรทั้งนั้นแต่การที่ควรจะมีส่วนร่วมก็เลยออกกฎระเบียบใหม่ธรรมาภิบาลว่าผู้ทรงอาวุธภายนอกเนี่ย ควรจะไม่น้อยกว่า2ใน3แปลว่าคุณจะมี3ใน4 4ใน8ก็ได้นะ 90% ก็ได้ 99% ก็ได้แต่ข้างล่างก็คือไม่เกิน1ใน3อันนี้กำลังเปลี่ยนเพราะก็เห็นได้ว่าการบริหารโดยที่คนในถือว่าเป็นของฉันกับแนวคิดใหม่ว่าอันนี้ของประชาชนนะมันก็ต้องมีตัวแทนเข้าไปเยอะพวกอาจารย์ก็ต้องทำใจที่เคย คิดว่าของฉันหมดคุมได้เนี่ย แล้วก็อาจจะมี รูปหน้าปะจมูกบ้างบางแห่งนะครับบางสมัย
มันเกี่ยวโยงกับเรื่องของการ วางระบบเพื่อป้องกันการจัดซื้อจัดจ้างที่มีปัญหา
ทั้งจัดซื้อจัดจ้างการเล่นพวกรับแต่คนพรรคพวกตัวเองเข้ามาเป็นอาจารย์หรือบุคลากรและไม่ให้ความเป็นธรรมกับคนที่ไม่ใช่พวกนอกจากจัดซื้อจัดจ้างแล้วมีการรังแกคนที่ไม่ใช่เป็นพวกอีก ที่เห็นเลวร้ายที่สุดก็มีการจัดซื้อจัดจ้างมีการปรับปรุงหอพักซื้อเฟอร์นิเจอร์ปรากฏว่าคนที่ได้รับสัญญานั้นไม่ได้ทำเฟอร์นิเจอร์เป็นคนขายเครื่องมือโทรทัศน์เครื่องกล้องอะไรต่างๆไม่เคยทำเฟอร์นิเจอร์เลย
ครับ แต่ว่าชนะการประมูล
ชนะการประมูลตอนที่เขียนสเปค พวกที่ทำเฟอร์นิเจอร์จริงๆก็ทักท้วงว่านี่ล็อกสเปคนะเขาก็ไม่ยอมแก้อันนี้เป็นต้นแล้วก็มีเรื่องคนมาค้าขายขายข้าวขายแกงอะไรเนี่ยก็ไปเก็บเงินนอกจากเข้ามาวิทยาลัยเข้ากระเป๋าส่วนตัวซึ่งเขาก็กำลังตั้งกรรมการสอบสวนอยู่ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือผู้ทรงวุฒิเนี่ย โดยมากก็มันประชุมเดือนละครั้ง และบางคนก็อาจจะลงไปเป็นกรรมการบ้าง ก็รู้ความจริงไม่ค่อยหมดเขาก็สามารถผักชีโรยหน้าดูแลสวยดี คนที่จะพยายามปราบคนที่ไม่ดีกองการสภาจริงๆทุกคนมีหน้าที่อย่างที่ในหลวงร.9ท่านเคยให้เป็นปรัชญาไว้ว่าเราไม่สามารถสร้างทุกคนให้เป็นคนดีได้ แต่เราอย่าให้คนไม่ดีมามีอำนาจตรงนี้ผมคิดว่ายังไม่ได้ใช้มากเท่าที่ควรถ้าประเทศชาติมีการใช้เรื่องแบบนี้นะครับตั้งแต่การเมืองระดับชาติระดับท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจต่างๆรวมทั้งเอกชนเนี่ยผมว่าถ้าเมืองไทย มีคอร์รัปชันน้อยลงไปสักครึ่งเดียวไม่ต้องหมดนะครับและคงไม่มีวันจะหมดเนี่ย ผมว่าเมืองไทยจะเจริญเร็วขึ้นอีกเยอะ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเนี่ย ควรจะเป็นตัวนำเป็นตัวชี้นำสังคมเป็นตัวชี้นำรัฐบาล ไม่ใช่เป็นตัวที่คอยรับคำสั่งจากรัฐบาลตัวต้องไปก้าวหน้าทางวิชาการมากกว่านั้นซึ่งในอเมริกาอังกฤษมักจะเป็นเช่นนั้นนะครับ
ในมุมมองของท่านดร.ชุมพลมองว่าในเรื่องแบบนี้ จะต้องขาวสะอาด 100% เต็มยอมไม่ได้หยวนไม่ได้ใช่ไหมครับ
โดยหลักการจะเป็นอย่างนั้นแต่มันก็คงอาจจะมีปลาซิวปลาสร้อยหลุดไปบ้างเพราะแม้แต่เดี๋ยวนี้ใครไปแอบใช้รถหลวงถ้าเขาจับได้ ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงไล่ออกอย่างเดียวแล้วถ้าเป็นรถไฟฟ้าคุณไปเสียบปลั๊กไฟหลวงอย่างเงี้ยถ้าจับได้ไล่ออกถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงแต่บางทีไอ้คอร์รัปชัน10 ล้าน20 ล้านไม่ได้ดูมันลอยนวลไปได้ไอ้ save ค่าไฟได้ไม่กี่หมื่นบาทเนี่ย ไล่ออกเลย
คือโกง ต้องดูในรายละเอียดด้วยว่าโกงเล็กโกงน้อยโกงใหญ่มันไม่ควรจะมีการโกงแต่บางทีโกงใหญ่มันถูกระเบียบ มันก็เลยจับยากหน่อย
โกงเล็กโกงน้อยกลับไม่รอดไอ้โกงใหญ่ๆกลับรอด เพราะมันมีเงินมากพอที่จะแบ่งปันไปปิดปากคน
คุยเรื่องไทยกับดร.ชุมพล พรประภา